มาแล้วมาแล้ว รอรับบิ๊กไบค์ด้วย อ้าว อีกรอบอีกรอบ ดูบาร์บี้ดูบาร์บี้ บาร์บี้ว่ายมาหาพ่อสิลูก พี่ไบค์ไปขึ้นเลยลูก พี่ไบค์ไปขึ้น จะกระโดดตรงไหน กระโดดเขาห้ามกระโดดนี่ กระโดด กระโดดตรงนั้นก็ได้อะอะ มีตีลังกาใต้น้ำด้วยบาร์บี้บอกว่าอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลย พี่ไบค์ โบกมือหน่อย ออกมาแล้ว <laughs>
อ๋อเขาจะไปเที่ยว